สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมไก่โต้งก็มาอยู่กับ ผู้ประกอบการรถเกี่ยวข้าวนะครับ เจ้าช้าง Wi-Fi X Series นะครับ อยู่กับคุณพี่
ขอบคุณ
ประพลหอมหวน
ครับผม
คุณพี่เป็นคนอำเภอไหนจังหวัดอะไรครับ
แม่เปิลครับจังหวัดนครสวรรค์
คนแม่เปิ่นจังหวัดนครสวรรค์แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอ
พยุหะ
พยุหคีรีนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็มารับงานที่นี่
ครับ
นะครับ บ้านแฟ
บ้านแฟนอยู่นี่
นเนาะ ก่อนหน้านี้พี่ประพลทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ทำไร่ข้าวโพดครับ
ทำเยอะไหมครับ
200 กว่าไร่ครับ
200 กว่าไร่ก็คือเก็บเกี่ยวข้าวโพดอะไรกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ทำไมถึงผันตัวมาเป็นเจ้าของ รถเกี่ยวข้าวโพดครับ
ชอบครับแล้วก็ แบบดูมานานแล้วอะ
ดูมานานนี่คือดูจากไหนดูอะไร
ดูตาม YouTube ตามอะไรแล้วก็ดูที่เขาไปเก็บเกี่ยวให้ผมที่บ้านเนี่ยนะ
อ๋อ ครับผมคือ ในท้องตลาดเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อนะพี่เนาะ
ครับ
ถูกใจเจ้าช้างเขายังไง
คล่อง เก็บเกี่ยว แล้วก็ผมเอามานี่ไม่ได้นั่นเช็คน้ำมันอัตราบีอย่างเดียวเลยไม่ค่อยมีไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ครับ
แล้วที่เราดูข้อมูลมาก็อันนี้ก็คือดูจาก YouTube Facebook
ครับ
ช่วยตัดสินใจด้วยไหม
ช่วยครับ
ออกมาพร้อมหัวเกี่ยวข้าวโพดเลย
พร้อมเลยครับ
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อพร้อมกันหมดเลยทั้งคันทั้งรถทั้งหัวข้าวโพดของโรงงานด้วยเลย
คือบ้านผมมันเก็บเกี่ยวกับโพดด้วยไงส่วนมากแล้วก็
ครับ
ตอนที่ไปเกี่ยวของผมชุดนั้นอะปากก็เป็นของตัวนี้นี่เนี่ย
อืม
แล้วมันโอเคอะ
อ๋อเราเห็นคนที่เขาใช้หัวของเจ้าช้างเอง
มัน ตัวนี้ครับ
มันโอเคยังไงพี่ ที่เราว่าโอเคเนี่ย
ก็พูดลุงก็พูดอะไรมาผมว่ามันพอดีสัดส่วนมันได้อะ
อืม
แล้วก็จังหวะวางปากวางอะไรมันพอดีของมันอะ
อืม
มันไม่ค่อย เซเอเอียงอะไรมัน
อืมข้าวโพดล้มคือยังไงพี่ข้าวโพดล้มหมายถึงมันนอนไปเลยเหรอ
นอนเลยครับแต่อย่างแปลงนี้มันเรียบไปเลยอะ
เอาได้ใช่ไหม
ได้สบายครับ
เห็นมันดูดขึ้นมาเลยเหรอ
ครับ
วันนี้ลองขับเองด้วยเป็นเจ้าของด้วยขับเองด้วยแล้วเป็นไงบ้าง
ห้องโอเคอะ <chuckles>
ได้ดังใจเลยเนาะ
ครับ
นี่มาแล้วมาแล้ว <laughs> เข้าเต็มหน้าสี่แถวได้ตลอด
ได้ตลอดครับ
ไม่ตู้เป็นยังไงบ้างระบบนวด
ไม่ติดขัดครับสี่แถวนี่ก็พอตั้งๆดันไม่มีออกสูตรไม่มีอะไร
ไม่
ท่อแทบแตกกับบางทีอะ
อืม
ท่อผุดข้างบนนะ
<laughs> ออกข้างบนแบบพวดพวดพวดเลยใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือเข้าเต็มหน้าเลย
ครับ
ชาวไร่ชาวนาเจ้าของไร่ข้าวโพดว่าไงบ้างพี่
เขาไว้ใจอะคือโซนเนี้ยทั้งหมดเลย
อ่า
ของเราหมดเลย
อืมคิวยาวถึงไหนแล้วตอนนี้
6 เดือนหน้าวันที่6 เดือนหน้า
ลงมาตั้งแต่กลางมีนาเนาะ
ครับกลางมีนา
ทำงานตลอดไหม
ตลอดครับ
ทุกวันเนาะ
Okay.
แรกๆมาลงเจ้าของไร่เขาเดินดูไหม
เดินแล้วก็โอ้คนเยอะ
คนมันมุงกันเลยอะ
ครับมาดูรถก็เดินตามตูดตอนนี้ก็
อืม
ยาวเลย
แล้วเขาว่าไง
ก็โอเคไม่ออกไม่เอี่ยม
ตอนนี้ดูไหม
ปล่อยละ
ปล่อยละ <laughs> แล้วข้าวโพดแถวนี้นี่ยากไหมในระดับร่องในอะไรเงี้ยความเรียบร้อยของข้าวโพดเนี่ย
ตามร่องเหรอ
อ่า
มันมีหลายอย่างอ่ะบางทีก็ร่องคู่มั้งอ่ะ
อืม อืม
ร่องคู่นี่หนักหน่อย
อืมแล้วรถเราเป็นไงเจอสภาพอย่างเงี้ยไหวไหม
คือ ธรรมดาได้หมด
เอาได้เหรอ
ได้ครับเนี่ยเมื่อวานซื้อผมเปลี่ยนกลางคืนอะ
อ่า
ร่องคู่อะดึงเอาได้ดึงเข้าหมดเพราะเขตนี้มีหลายแปลงอยู่ที่เป็นร่องคู่
เอาได้เหรอ อืม หัวมันดึงเข้ามาได้หมด
ครับ
อืม
ไม่มีบวบลูกบวบไม่มีลั่นไม่มีอะไร
Okay.
สบายสบาย
สบายครับ
Okay.
ตัว
ตู้ไม่มีกันอืด
ปกติ
ครับ
เร่งรอบเท่าไหร่นะ
1,200
1,200
ครับ
ไปได้
สบาย
เติมน้ำมันเต็มถังเกี่ยวได้ทั้งวันไหม
มืดอ่ะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะ
ครับ
ยันมืดในวันหนึ่งอะต้องเติมไหม
คือผมจะเติมเช้าในเต็มถัง
เต็มถัง
ครับ
คือได้ทั้งวัน
ไปเติมอีกทีประมาณตอนย้ายลงอีแปลงนั้นกลางคืนอะ
อ๋อหมายถึงกลางวันนี่ไม่ต้องละ
ครับ
คือจะถึงนู่นนะเนาะย้ายไปกลางคืนนู่นนะ
ครับ พอเหลือเลยครึ่งถังลงมาแล้วผมก็จะเติมนะ
อ๋อ สรุปว่าคือไม่หมด
ไม่ปล่อยให้หมด
ไม่หมดคือครึ่งถังเติมก่อน
ก็จะเหลือประมาณ20 ลิตร30 ลิตรอย่างเงี้ย
อืมสรุปว่าจริงๆแล้วต่อวันแทบจะคือไม่หมดนั่นแหละ
ครับ
อืมแต่ว่าเติมกันเหนียวไว้ก่อน
ครับ
ออกมาเป็นคันแรก
Okay.
เคยเล่นมาก่อนไหม
ไม่เคย
กลัวไหมจริงๆถามจริงๆแต่แรก
แรกๆมันก็ คิดอยู่นะว่าถ้ารถมันมีปัญหาหรืออะไรเราจะแก้จุดไหนอะไรยังไง
อืมอืมอืม
พอมาเจอเจ้าตัวแล้วมันก็
เป็นไงตอนเนี้ย
โอเคอะคือก็แก้ก็คือเราแก้ปัญหาหน้างานได้สบายเลย
แก้ง่ายไหม
ง่ายครับ
อืมสบายเนาะ มั่นใจไหมตอนเนี้ย
ผมมั่นใจอะ
มีแผนเก็บเกี่ยวอะไรบ้าง
หมด ครับนี่ที่นี่ก็ไปกลับไปเก็บถั่วเขียวที่บ้าน
ถั่วเขียวเอากระเพาะถั่วของโรงงานด้วยไหม
ของโรงงานเลยครับ
ทั้งหัวทั้งกระเพาะ
ทุกอย่าง
ถั่วเริ่มเดือนไหนนะ
นับจากนี้ประมาณ2 เดือนครึ่งอะ
อีก2 เดือนครึ่งตอนนี้เอาข้าวโพดไปก่อน
ครับ
จะมีเวลาได้พักบ้างไหมเนี่ย
ผมก็ต้องหยุดเช็ครถบ้างนะ
อาจจะไม่ค่อยได้พักนะ
ครับดูแล้วมันที่นี่ก็ทำทั้งปีมันจะไม่ชนกันที่บ้านเลย
อ่า
พอเกี่ยวถั่วที่นู่นเสร็จปั๊บต้องลงมาเกี่ยวข้าวโพดที่นี่ต่อ
อ่า
ครับ เสร็จที่นี่ก็ต้องไปลุยที่บ้านอีกข้าวโพดที่บ้านอีก
ตอนนี้รู้สึก อยากมีเพิ่มไหมเนี่ย
ต้องเอาเพิ่มอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วมัน ไม่ทันนะ
นี่ออกยังไม่ถึงเดือนอยากจะเอาเพิ่มแล้วใช่ไหม
ครับแล้วงานมันเยอะ
เอาจะเปลี่ยนใจจะเอาจากอื่นไหม
ไม่ครับเจ้าช้างนี่แหละ
เจ้าช้างนี่แหละเหรอ พี่พลฝากบอกทางบ้านหน่อยที่เขากำลัง มองหารถเกี่ยวข้าวเนาะ รถเกี่ยวข้าวโพดรถเกี่ยวถั่วอะไรทั้งหลายแหละนะกำลังมองหาแล้วกำลังตัดสินใจกำลังเอาไม่เอาดีไม่เคยเล่นมาก่อนหรือยังไงดี
ครับ
ฝากบอกเขาหน่อยครับ
ว่าเจ้าช้างอะมั่นใจ ไม่ต้องกลัวเรื่องจุกจิกเรื่องอะไรอะต้องลองถึงจะรู้
นะ
ว่ามันเจ๋งจริงอะ
มันจริงๆอะ เรานัดกันมาก่อนนะพี่พูดงี้ไหม
ไม่ครับ
ไม่เนาะเปิดหน้าโชว์เขาหน่อยครับ ตัวจริงนะครับไม่ใช่ว่าเป็น หน้าม้าที่ไหน
ครับ
เนาะเลี้ยงข้าวผมด้วยนะวันนี้น้ำพริกอร่อยด้วย
<laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวนี้รับงานต่อนะจะมืดนะ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนเท่านี้แล้วกันครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ